วู้ดดี้เชื่อว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นอาทิตย์ที่ หนักสำหรับทั้งบ้าน และผมก็คิดในใจตลอดว่าผมจะสามารถช่วยเหลือ ให้ ความหนักเนี่ยมันทุเลาลงได้ยังไง เพราะผมรู้ว่ามันไม่สามารถ หายไปได้เวลาเท่านั้นนะครับที่จะช่วยเยียวยา ผมก็เลยนึกถึง ท่านหนึ่ง เป็นกัลยาณมิตรของผม ทุกครั้งที่เราเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เราท้อทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีทางออก ผมจะปรึกษาท่าน ผมก็ได้ยกหูโทรหาท่าน และบอกกับท่านถึงครอบครัวของคุณพ่อกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ผมบอกท่านว่า ถ้าท่านมีเวลา อยากให้ท่านมาเยี่ยมครอบครัวนี้เหลือเกิน ผมจะบอกว่าวันนี้ผมได้เชิญท่านว.วชิรเมธี มาเยี่ยมครอบครัวของพ่อ
มาพอดีอ้าว
กราบนิมนต์ครับท่านว
อ้าว
เจริญพร
เอาไม่
อ๋อ
เจริญพร
เจอ
สวัสดีค่ะ
เจริญพรโยมพ่อโยมแม่
เชิญครับ
อ๋อไม่รู
พอท่านวทราบปุ๊บเนี่ยท่านวก็บอกว่าเนี่ยคิวว่างสามารถ
้ อ๋อ
แม่
มาพูดให้ฟังได้เลย
สวัสดีค่ะ
นะครับ
ตามข่าวอยู่โยมพ่อ
สวัสดีค่ะ
สาธุสาธุนมัสการเดิน
คุณพ่อบอกว่าติดตาม
อ๋อ
เรื่องราว ทราบ
พระอาจารย์ก็ได้
นะฮะ
อ่านข่าวตลอดแล้วล่าสุดที่คุณซูมเพิ่งเขียนถึงน้องว่า เป็นคนที่ ชาวไทยในนิวยอร์ก ชื่นชมกันมาก นะก็ เลยพอได้รู้เรื่องราวของน้องจากสื่อทั้งหลาย ซึ่งก็ มหัศจรรย์อย่างหนึ่งปกติอาตมาภาพก็ไม่ค่อยไปซอกแซกอ่าน ของคนนั้นคนนี้นั้นก็จะดูภาพรวมเท่านั้นว่าเกิดแผ่นดินไหวที่โน่นที่นี่ แต่พอเรื่องนี้ก็มีเหตุให้ได้อ่านแล้วก็เพิ่งได้รู้ว่าโอ้เป็น บุคคลที่เป็นกำลังสำคัญ บุคคลที่สำคัญมากคนหนึ่ง มีจิตใจที่ดี ก็ ถึงวันนี้คงต้องบอกโยมพ่อว่าต้องยอมรับความจริงเนาะ นะต้องยอมรับความจริง เพราะว่า
แต่มันจะโหดร้ายเกินไปไหมหลวงพ่อ
ก็วันไหนที่เรารู้สึกว่ามันโหดร้ายเกินไปก็ให้เราคิดว่า ไม่ได้มีแต่ลูกของเราณเวลานี้เนี่ยอาจจะถึงหมื่นคน นะถ้าเราคิดว่าลูกของเราเนี่ย เป็นเคราะห์กรรมที่หนักมากสำหรับลูกและสำหรับเรา ก็ให้มองกว้างๆว่า ไม่ได้มีแต่ลูกของเรา มีตั้งณเวลานี้ตัวเลขประมาณ 7,000 แต่ว่าทางรัฐบาลเนปาลนี่บอกว่าอาจจะถึงหมื่นคน ที่ยังค้นไม่พบ ฉะนั้นมองในแง่นี้ก็จงยอมรับความจริงว่าอันนี้แหละเป็นธรรมดาของโลก นะ ก็ครั้งพุทธกาลเคยมีเรื่องอย่างนี้โยมพ่อโยมแม่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาคลอดลูกแล้วเขาเสียลูก รับไม่ได้อย่างแรง ถึงขั้นว่าวิกลจริต นี่โยมพ่อโยมแม่เนี่ยยังดีมากที่ยังครองสติได้กันทางบ้าน ต้องถือว่าเรามาไกลมาก มาไกลกว่าผู้หญิงคนนั้นมาก ผู้หญิงคนนั้นในสมัยพุทธกาลเนี่ยคือวิกลจริตเลย คนก็เลยไปหาพาไปหาพระพุทธเจ้า เพราะว่าเธอไม่ยอมทิ้งลูก โยมพ่อนั่งตามสบายเลย เธอไม่ยอมทิ้งลูกอุ้มลูกจนลูกเรียกว่าเน่าคาอ้อมกอด แล้วก็พาไปหาพุทธเจ้าเธอก็บอกว่า พระองค์เป็นพระพุทธเจ้า ถ้าเก่งจริงอะชุบชีวิตลูกหม่อมฉันสิ พุทธเจ้าก็บอกงั้นเราจะชุบให้นะ แต่หนูไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านที่ไม่มีคนตายมาเดี๋ยวเราจะชุบให้นะ เธอก็อุ้มลูกแล้วก็ ไปขอเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านที่ไม่มีคนตาย เมล็ดพันธุ์ผักกาดนั้นบ้านไหนก็มีแต่พอบอกเงื่อนไขที่สองมาแล้วบ้านนี้เคยมีคนตายไหม ทุกหลังคาเรือนบอกว่าล้วนแล้วแต่เคยมีคนตายทั้งสิ้น เธอถามไปถามไปเกิน10หลังคาเรือนเธอรู้ขึ้นมาเลยโดยพระพุทธเจ้าไม่ต้องเทศ ว่าแท้ที่จริงนั้นไม่ใช่ลูกเราเท่านั้นที่ตาย เขาตายกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะพ่อ ทันทีที่เราเกิดแสดงว่าเรารับนัดความตายไว้แล้ว เกิดคู่กับตาย ถ้าเรายอมรับความจริงสภาวะจิตใจของเราจะดีวันดีคืน แต่ถ้าเราไม่ยอมรับมันเหมือนเราเนี่ย ยังค้างตึงอยู่ในทางความรู้สึกใช่ไหมพ่อ เหมือนเรารู้สึกแบบ มัน เป็นก้อนกลมๆในรูเหลี่ยมๆอะพ่อ จะลงสุดๆมันก็ไม่ได้จะดึงออกมันก็ไม่ได้มันครึ่งๆกลางๆความรู้สึก เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเรายอมรับซะว่าเอาละ มันคือความจริงนะ ถ้าเรายอมรับอย่างนี้ปั๊บคุณภาพจิตเราจะเปลี่ยนแปลงทุกคนต้องรู้เลยคือเราเกิดมาในโลกเนี่ยมันก็เหมือนนักกีฬา ที่เราไปเล่นกีฬาทุกชนิด มันต้องเล่นตามกติกา ใช่ไหมถึงจะประสบความสำเร็จ เราอยู่ในโลกก็มีกติกาของโลก5ข้อ1เกิดมาแล้วทุกคนจะแก่นะ เนี่ยเริ่มแก่ เห็นชัดนะหลายปีก่อนเธอก็ไม่แก่ขนาดนี้ เห็นไหมมันแก่นะพ่อนะ คำว่าแก่ไม่ได้หมายความว่าต้องรอผมงอกไม่ใช่ทันทีที่เราปฏิสนธิ ในครรภ์ของแม่ โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นทางโลกเรียกว่าเจริญวัย แต่ทางธรรมเรียกว่าแก่วัยนี่แปลว่าแก่ทุกคนที่มีวัยอย่างเงี้ย นะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นอย่างเงี้ยเราเรียกว่าแก่แล้วฉะนั้นทุกคนจะผ่านวิวัฒนาการช่วงวิวัฒนาการเนี่ยทางพระเรียกว่าแก่ ฉะนั้นทุกคนจะมีแก่เป็นธรรมดาเกิดมาแล้วต้องแก่เป็นธรรมดา สองจะมีป่วยเป็นธรรมดาเราแต่ละคนที่นั่งอยู่ที่เนี่ยมีความป่วยคนละนิดคนละหน่อยใช่ไหม เนี่ยโยมพ่อโยมแม่เนี่ยพี่น้องเนี่ยก็อาจจะป่วยคนละนิดคนละหน่อยพระอาจารย์ก็มีอาจารย์ก็มี นะเป็นโรคภูมิแพ้นิดๆหน่อยๆไหมมันเลือกพระเลือกโยมที่ไหน ทุกคนจะเจ็บ จะป่วย และป่วยก็คือป่วยกายกับป่วยใจนะโยมพ่อโยมแม่นะ เวลาที่เราป่วยเราจะป่วยสองอย่างป่วยกายกับป่วยใจเช่นนาทีนี้ โยมพ่อโยมแม่กำลังป่วยใจอยู่ นะคือความทุกข์ที่เกิดจากวิปโยคคือความพลัดพรากจากลูกทำให้เราป่วยใจ พระองค์บอกว่า เวลาที่เราทุกข์ ครั้งที่หนึ่ง เปรียบเสมือนมีใครสักคนหนึ่ง เอาลูกธนูมายิงเราแล้วปักอยู่หน้าอก แต่ถ้าเราทำใจได้แล้วเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริง เราจะสามารถดึงลูกธนูลูกแรกนั้นออกได้ แต่ถ้าเราไม่ยอมรับความจริง วันนี้คือธรรมดาของโลก พระพุทธองค์บอกว่าเท่ากับเราเนี่ย ไปแสวงหาธนูดอกที่สองมาทิ่มซ้ำเข้าไปเราจะมีธนูสองลูกนะพ่อ ฉะนั้นพ่ออย่าให้มีธนูสองลูกนะ ลูกดอกที่หนึ่งคือลูกเราเสียไปแล้วนั่นเป็นธนูดอกที่หนึ่งที่มันทิ่มหน้าอก ฉะนั้นโยมพ่อโยมแม่ทำใจถ้าพ่อแม่ทำใจรับได้ธนูดอกที่สองก็จะไม่เกิดขึ้น สิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นกับลูกเพียงคนเดียว พ่อแม่ญาติวงศ์พงศาที่เหลือรักษาจิตรักษาใจเอาไว้อย่าให้ใครต้องมา ล้มป่วยในช่วงนี้เรามีกรรมเป็นของของตนนะโยมพ่อโยมแม่นะญาติวงศ์พงศา เราแต่ละคนทำเหตุปัจจัยที่ให้มีอายุยืนมาเท่าไหร่ เราก็ได้เท่านั้นเหมือนเราต่อวีซ่าให้ตัวเองมาเท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้นวีซ่าขาดก็ต้องยอมรับ ฉะนั้นเมื่อมรณะภัยมาเกิดขึ้นเราก็ต้องยอมรับว่า ลูกเราคงทำบุญมาแค่นี้แหละนะ
จันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
มองในแง่ดีเขาก็ยังไปในแผ่นดินที่เป็นมงคล
ครับใช่ครับใช่ใช่
โยมพ่อ พ่อลองคิดสิว่าแผ่นดินนั้นมันไม่ใช่แผ่นดินธรรมดานะ
ใช่ใช่ ครับใช่ครับใช่แน่
นั่นคือเนปาลบ้านเกิดเมืองนอนพระพุทธเจ้า
ใช่
และที่ที่เขาขึ้นไปเหยียบไปย่างนั้นก็คือขุนเขาพระสุเมรุขุนเขาไกรลาศ
ก็ราใช่
ขุนเขาหิมาลัยนะเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์จะดีจะชั่วยังไงก็ตามลูกเรา ไม่ได้ไปเสียอยู่ ตามถนนรนแคม ในสภาพที่น่าอนาถน่าเวทนาหรือเพราะสงครามกลางเมือง เขาไปอยู่ในจุดที่ท่ามกลางความสวยความงามเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามองในแง่นี้เราก็จะเห็นว่าถึงอย่างไรลูกก็ยังได้ไป สิ้นสุดลงตรงแผ่นดินของพระพุทธองค์ ซึ่งแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ถ้ามองในแง่นี้ก็จะทำให้เรายอมรับได้ง่ายขึ้นว่าเขาก็ยังมีบุญส่วนตัวของเขาอยู่มาก เมื่อสัจธรรมกำลังเปิดเผยต่อหน้าเราชัดๆเราอย่าหลบตาสัจธรรม เราต้องสบตาสัจธรรม เพื่อที่จะเรียนรู้ ถ้าเราไม่เรียนรู้ วันต่อมาปีต่อมา โอกาสต่อมาเราสูญเสียคนที่รักเราก็จะอ่อนแออีกแล้ว เราจะไม่โตนะ เวลาที่เราจะต้องเรียนบทเรียนยาก ถ้าเราผ่านบทเรียนนี้ไปได้ในอนาคตเราจะเข้มแข็งขึ้นเข้มแข็งขึ้น ให้โยมพ่อถือคติว่าหนึ่งคนตาย ขอให้ล้านคนตื่น หมายความว่าไงหมายความว่าการที่เราพลัดพรากจากลูกเนี่ย ก็จะได้เป็นอนุสติให้ครอบครัวอื่นคนอื่นๆให้รักกัน ว่าตอนที่เรายังมีเวลาอยู่ด้วยกันนะ ให้ใช้เวลานั้นให้ดีที่สุด ดังหนึ่งทุกวันคือวันสุดท้าย เพื่อความตายมาพราก เราจะได้มีช่วงเวลาที่เราคิดถึงโมงยามดีๆที่เราได้ทำด้วยกัน แต่ถ้าเราประมาทเราไม่ดูแลซึ่งกันและกันเลยเนี่ยปุ๊บปั๊บเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเราก็จะมานั่งเสียใจว่าไอ้นั่นก็ไม่ได้ทำไอ้นี่ก็ไม่ได้ทำฉะนั้นขอให้คิดว่าสิ่งดีๆที่เราได้ทำด้วยกันมาทั้งหมดอย่างน้อยอยู่ในความทรงจำของเราไปตลอด นี่เรียกว่ายอมเรียนบทเรียนยากนะจะได้ทำใจได้
ท่านบอกผมเชื่อว่าการจากไปของน้องอีฟเนี่ย โลกเนี่ยถึงแม้เราจะเสียน้องไปแต่ว่าเราโลกได้ ใช่ไหม โลกได้อะไรจากการสูญเสียครั้งนี้
ก็ อย่างที่พระอาจารย์บอกเมื่อกี้ไง หนึ่งคนตายแต่ล้านคนตื่น ทุกคนตื่นขึ้นมา ตื่นรู้ขึ้นมาว่า เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นในเมืองพุทธภูมิ ไม่มีข้อยกเว้น แม้กระทั่งบ้านเกิดเมืองนอนของพระพุทธเจ้าได้รับการยกเว้นจากธรรมชาติไหม
ไม่
ไม่มีเลย นี่คือสัจธรรม สัจธรรมที่บอกว่า สิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ความตายเป็นธรรมดาของชาวโลก แม้กระทั่งในบ้านเกิดเมืองนอนของคนที่เราถือกันว่ามีบุญที่สุดในโลกก็ไม่ได้รับการยกเว้นแผ่นดินก็ยังไหวและมันก็ยังถล่มคลืนลงมา นี่คือบทเรียนที่ว่าเราได้เรียนรู้สัจธรรมอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทุกสิ่งมันเป็นอนิจจังจริงๆมันเที่ยงที่ไหน ใช่ไหมลูก
ตั้งแต่เข้ามาที่บ้านเนี่ยผมสังเกตครอบครัวของน้องอีฟ ทุก2 นาทีเนี่ย ไม่ว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรก็ตามจะนึกถึงลูกสาว และจะเสียน้ำตา และผมเป็นห่วง ว่าจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานเลยท่านวอก็เลยอยากจะถามแทนครอบครัวหน่อยดีกว่าว่า อารมณ์เนี่ยมันไม่ควรจะเก็บไว้หรอกมันควรจะร้องไห้แต่ว่าผมก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ไปเป็นเดือนไปเป็นปีอะครับ
ก็ถ้าจะร้องนะ ร้องให้หมด ร้องให้หมด เพื่ออะไรก็เหมือนกับการที่เราดีท็อกซ์ เราล้างพิษล้างสิ่งที่หมักหมมในจิตในใจออกมาให้หมด แล้วจากนั้นเรามาเริ่มต้นใหม่บอกน้องว่าไม่เป็นไร พวกเราจะไปกันต่อ และจะไปให้ดีด้วยขอให้น้องเฝ้าดูพวกเราด้วย คิดอย่างนี้แล้วพระอาจารย์เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีวันดีคืน ฉะนั้นที่วู้ดดี้บอกว่าสิ่งเหล่านี้มันสอนก็คือว่าอย่างน้อย พอน้องจากไปก็ทำให้โยมพ่อโยมแม่ได้มาพบธรรมะ
ครับ
เห็นไหม นี่ก็เป็นอีกสิ่งดีๆเล็กๆอีกสิ่งหนึ่ง เรามีโอกาสได้มาฟังเทศน์ฟังธรรม
ครับครับ
เนี่ยท่ามกลางข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีอย่างนี้ และพระอาจารย์ก็เชื่อว่าน้องก็คงจะรู้สึกดี
ครับ
ที่อย่างน้อยๆก็ เป็นสื่อกลาง
ครับ
ให้โยมพ่อโยมแม่
ครับ
ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรม
ครับครับ
เป็นสื่อกลางให้แต่ละครอบครัวได้เรียนรู้
ครับ
ที่จะอยู่ร่วมกันด้วยความรัก
ครับ
และเรียนรู้ที่จะดูแลซึ่งกันและกันในอย่างปกติให้ดีที่สุดพีความตายมาพราก เราจะได้บอกกับตัวเองว่าไม่มีอะไรห่วงแล้วนะ เพราะตอนปกติเราดีต่อกันอย่างถึงที่สุดแล้ว ฉะนั้นมองในแง่หนึ่งเนี่ยน้องก็ต้องเป็นคนดีมากๆถึงมีค่าพอที่เราทั้งหลายจะหลั่งน้ำตาให้
ครับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
นี่เห็นไหมด้านดีๆมีเยอะแยะมากมายเลย
ผมว่าทั้งโลกหลั่งน้ำตาให้น้องอีฟ
เชิญพร
แปลว่าเขาต้องมีอะไรดีมากคนทั้งโลกถึงต้องร้องไห้ให้กับเขา
นั่นแหละเพราะฉะนั้นมองในแง่นี้โยมพ่อโยมแม่ก็ควรจะภูมิใจในตัวลูกคนนี้เลย
ใช่ ผมภูมิใจที่สุด
นะ
นะครับ
พระอาจารย์อ่านข่าวพระอาจารย์ก็ยังเห็นแง่ดีแง่งามเยอะแยะมากมายถึงได้รู้สึกว่า
ครับ
ก็ไม่ธรรมดาหรอกนี่ขนาดอยู่มาแค่นี้เขายังทำอะไรที่ชนะใจคนตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหม
ครับครับ
ถ้าอยู่ต่อไปน้องคงจะได้ทำอะไรดีๆที่เป็นประโยชน์ส่วนที่ผลต่อตัวเองและต่อประเทศชาติบ้านเมืองแน่นอน
ครับครับ
นะแต่ยังไงก็ตามในเมื่อเราไม่สามารถได้ทุกอย่างดังใจหวัง แต่ธรรมชาติก็จะชดเชยให้เราจะไม่มีใครพลาดหวังทุกอย่างไป
ครับ
เราเสียอย่างนี้เราอาจจะได้อย่างนี้ก็ได้
ใช่ครับ
พระอาจารย์เชื่อมั่นว่าหลังเหตุการณ์นี้โยมพ่อโยมแม่จะเข้มแข็ง
ครับครับ
และจะย้อนกลับมาดูแลซึ่งกันและกันอย่างดีที่สุด
ครับ
ที่สำคัญจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ถ้าเรารักน้องอีฟ ขอให้ถือโอกาสนี้ศึกษาธรรมะ
ใช่ครับครับ
อย่าให้ความจากไปของน้องเป็นความสูญเปล่า
ใช่ใช่
ความเศร้าความโศกทำได้แต่ขอแค่ช่วงเวลาหนึ่งก็พอ
ใช่
หลังจากนั้นถ้าเรารักลูกเราเปลี่ยนเป็นการศึกษาธรรมะ
On page number 25, page number 25 for English service. And then
Of our sins, the help of your grace, and life everlasting, through the merits of Jesus Christ our Lord.
คุณแม่และครอบครัวก็เป็นคริสต์ด้วยสามารถที่จะ ฟังมุมมองยังไงถึงเรา
ก็
ได้ศึกษา
สัจธรรมที่พระอาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับศาสนาสัจธรรมสำหรับคนทั้งโลกพ่อ
ใช่ใช่ ครับครับ
นะฟังได้เรียนได้ปฏิบัติได้สำหรับคนทั้งโลกเหมือนออกซิเจนนะ
ใช่ใช่
ก็ให้เราถือโอกาสนี้ นอกจากทำบุญทำกุศลแล้วนะ ทำใจ
ทำใจ
เรียนรู้ที่จะปล่อยให้ลงปลงให้เป็น ถ้าเราปล่อยลงปลงเป็นเราเย็นได้แล้วจากนั้นก็ เอาละคนที่เสียไปแล้วก็เสียไปหันกลับมาสบตาคนที่ยังอยู่ เราจะอยู่ร่วมกันยังไง พระอาจารย์ก็ขอแนะนำว่าเมื่อเสร็จพิธีฌาปนกิจทั้งหลายแล้วเนี่ยออกไปพักผ่อนเปลี่ยนสถานที่
ใช่
เพื่อให้เราได้ฟื้นฟูจิตใจจิตวิญญาณ จากนั้นเราจะได้นั่งคิดพิจารณาว่าจะทำยังไงต่อไป
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โมทนา
ครับ
รักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี ว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ ดังความฝัน แล้วสักวัน จะ ไปหา